สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบทั้ง 2 ตัวนี้กับมือถืองบ 3,500 บาท ระหว่างตัวเจ้า Honor X6B กับตัว Poco M6 นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ผม บางที่เราค้นหาเองอาจเจอของปลอมผมตัวนี้พี่ซื้อมาคือเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามนี้พี่แนบให้ด้านล่างคลิปนี้ผม บางครั้งเนาะราคามันอาจจะมีขึ้นมีลงผมตัวทั้ง 2 ตัวนี้ พี่ผมจะขอแนะนำในการสั่งซื้อบอกเลยว่า ตัวนี้ทั้งคู่กับงบ rate 3,500 ถึง 4,000 นะผมตัวนี้ มาดูว่าในการใช้งานทั้งคู่ในการเปรียบเทียบจะเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้มาดูเจ้าตัวนี่ครับ Honor X6B ครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่จะขอพูดถึงสเปคก่อนว่า เฮ้ย สเปคมันเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัว Honor X6B ครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่า body สับพีนะ รู้สึกว่า body มันมีความสวยงามครับนะครับ เก็บ detail ของ body ฝาหลังถือว่าสวยสดงดงามผม กล้องหลัง 50 ล้าน มีตัว AI ผมคาเมล่าให้เราเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่า สบายหายห่วง น้ำหนัก 192 กรัมสับพีนะ รู้สึกว่ามันเพียงพอผมตัวนี้ หน้าจอให้มาผมตัวนี้ก็คือหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ 6.56 นิ้ว อัตรา refresh ก็คือ 90 เฮิรตซ์ถือว่าพี่แกให้มาก็ถือว่าไม่ได้กักนะ ถือว่า Honor ทำการบ้านกับตัวนี้มาได้อย่างเพียงพอผมในการใช้งาน แล้วก็ผมตัวนี้สามารถ support ในการ fast charge ถึง 35 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องแถมมาด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคมากครับ ที่ผมใช้ตัว CPU Helio G85 Octa Core ความเร็วบอกเลยว่าตัวนี้สับพีนะ ใช้งานทั่วไปถือว่าเพียงพอมากผมตัวนี้ หน้าจอสับพีถือว่าสู้แสงดีมากผมตัวนี้ครับ ผมให้ดูกันว่านี่ครับพี่ผมซื้อมารุ่น base model ผมตัวนี้แรม6จิกบวกเพิ่ม6จิกกับรอม128จิกครับผมตัวนี้หน้าจอ HD พัทนะครับ refresh ในการ touch บอกเลยว่า touch ดีมากผมตัวนี้ Magic OS 8.0 ผม Android 14 ด้วย ซึ่งบอกเลยว่า Honor ทำการบ้านในตัวนี้ถือว่าเจ๋งจริงครับนี่ครับ touch ดีมากผมในการปรับตัวอัตรา refresh แล้วผมสามารถปรับได้เป็น 60 แล้วก็ 90 ผมปรับได้ ซึ่งดีมากผมตัวนี้นะครับ ปรับเป็น 60 90 ปรับได้ว่าปรับเป็น auto ก็สามารถปรับได้ผมตัวนี้ ซึ่งฟังก์ชันต่างๆ พี่รู้สึกว่า เฮ้ย ฟังก์ชันมันการใช้งานถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับแอป ครับมีการโคลนแอปผมตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันผมได้ด้วยนะครับนี่ครับซึ่งฟังก์ชันต่างๆพี่รู้สึกว่ามันเพียงพอตัวนี้มีครับฟังก์ชันในการใช้ Multi Window ก็มีผมตัวนี้ซึ่งฟังก์ชันบอกเลยว่าครบจบครับตัวกล้องเนาะพี่รู้สึกว่ากล้อง skin tone ตัวนี้ถือว่าให้ใช้งานถือว่าดีมากผมตัวนี้กล้องหลังให้มา50ล้านมีเลนส์ความลึกอยู่2ล้านแล้วก็เลนส์หลักอยู่50ล้านถือว่าเพียงพอในการใช้ผมกล้องหน้าให้พีตัวนี้พี่ให้ไม่ให้มาคือ5ล้านนะผมสับพีถือว่ากล้อง5ล้านก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานเรื่องแบตนะผมตัวนี้บอกเลยว่าแบตอึดมาก 5,100 มิลลิแอมป์สับพีใช้งานมาถือว่าเป็นแบตที่อึดครับถือว่าคุณภาพของตัว ROM Honor นะมันจะมีความลื่นไหลครับแล้วก็ support ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันที่เป็นสามารถ support กับธนาคารได้อย่างสบายผมตัวนี้แล้วก็โหลดเกมต่างๆครับผมกับ Play Store สามารถดาวน์โหลดตัว Google Play ได้เกือบทุกแอปนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้สเปคกับ P รู้สึกว่าใช้งานมาถือว่าโอเคมากครับนะครับด้านข้างมีปุ่มผมสแกนนิ้วมือที่เป็นปุ่ม power สามารถสแกนผมได้ด้วยซึ่งถือว่าดีมากสำหรับเจ้าตัว POCO M6 Pro ผมตัวนี้กับงบราคา 3,500 ถึง 4,000 เนาะบางครั้งราคามันอาจจะขึ้นจะลงครับส่วนตัวรู้สึกว่า body ในการดีไซน์มีความสวยงามมากครับผมตัวนี้ กล้องหลังให้มาคือ108ล้านกล้องหน้าผมให้มาตัวนี้คือ13ล้านบอกเลยว่าในการถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังถือว่ามีคุณภาพจริงครับซึ่งพีใช้งานมาเป็นผือที่สับพีนะรู้สึกว่ามันเพียงพอมากผมในการใช้งานครับหน้าจอให้มา 6.79 นิ้วนะผมตัวนี้อัตรา refresh ก็คือ 90 Hz ความชัดอยู่ที่ Full HD Plus ซึ่งมากกว่าตัว Honor X6B แต่ราคาอาจจะแตกต่างกันประมาณหลัก 500 นะครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าทั้งคู่ก็คุ้มนะครับลำโพงให้มา 1 ตัวเท่ากันสับตัว CPU ผมตัวนี้ให้มา Helio G91 Octa Core ด้วย ถือว่าความเร็วจะมีความเร็วมากกว่า Helio G85 นะครับผมตัวนี้แรมให้มาแรม6 จิกบวกเพิ่ม6 จิกกับรอม128 จิกรอมกับแรมถือว่าทั้งคู่ทำการบ้านมาดีมากผมในการใช้งานครับ แบตให้มาสับพีรู้สึกว่าเป็นแบตที่เพียงพอผม 5,030 มิลลิแอมกับตัวนี้ Fast Charge 33 กับ Fast Charge 35 รู้สึกว่าในการ Fast Charge ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมตัวนี้ แล้วก็มีปุ่มผมสแกนในมือบริเวณที่ปุ่ม power ด้านข้างทุกอย่างเหมือนกันผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าพิจารณาสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอ น้ำหนักผมตัวนี้ประมาณ100 190 กรัม ตัวนี้ประมาณ200 กรัม ถือว่าน้ำหนักผมไม่ได้แตกต่างกันมากครับผม พี่ผมจะขอเปรียบเทียบ body ก่อนว่า เฮ้ย body มันแตกต่างกันมากในเพียงนี้นะครับ นี่ ซึ่งอันนี้คือ body นะครับผมในความแตกต่างกันนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวก็ดีไซน์มีความสวยงาม แต่รุ่นที่หน้าจอใหญ่ครับผมตัว Poco M6 จะมีเครื่องที่ใหญ่กว่านะครับ สังเกตกับ body ผมนี่ให้ดูเลยว่า body ของเจ้าตัว Poco M6 Pro จะมี body ที่ใหญ่กว่านะครับผมทั้งคู่ อันนี้ตรงโมดูลกล้องนะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบเป็นเอกลักษณ์ของทั้งสองค่ายมากนะผมตัวนี้นะนี่ครับด้านล่างผมตัวนี้ปุ่มลำโพงครับ ก็รวมลำโพงก็เหมือนกัน Type C ก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันผมแต่รูหูฟัง 3.5 ตัวของตัว X6B จะอยู่ด้านล่าง ในส่วนของตัว Poco จะอยู่ด้านบนนะครับผมในเรื่องตัวรูหูฟัง 3.5 เนาะนะครับด้านข้างผมตัวนี้ปุ่มสแกนนะผมที่ปุ่ม power เหมือนกับผมตัวนี้แล้วก็ปุ่มลดเสียงติดกันเหมือนกับผมตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่ครับอันนี้หน้าจอผมให้ดูเลยว่ามันแตกต่างกันมากน้อยเพียงผม ซึ่งพีจะขอเปิดหน้าจอที่สูงสุดสว่างให้ดูเลยว่าครับหน้าจอนี่ครับสู้แสง สังเกตว่าหน้าจอสู้แสงตัว X6B จะสู้แสงได้ดีกว่าตัว Poco M6 นะครับให้ดูเลยครับผมหน้าจอ แต่ความคมชัดตัว Poco M6 จะมีความคมชัดมากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับหน้าจอผม ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอความสีสันสับพีนะ ถ้าปิดไฟจริงๆครับ ก็ถือว่าเห็นไหมครับว่าตัว X6B จะมีหน้าจอที่ดันแสงตัวนินออกมาได้เยอะกว่าตัว Poco M6 แต่ M6 จะมีความคมชัดมากกว่าตัว X6B นะครับ ซึ่งนี่พี่ให้ดูเลยว่าหน้าจอมันจะไม่ผมในการทัช นี่ครับทัชก็ถือว่าทั้งคู่ในการทัชในการกดก็ถือว่าเพียงพอผมในการใช้งานผมพี่ผมจะขอให้ดูว่าเฮ้ยเรื่องตัวลำโพงมันเป็นการลำโพงหนึ่งตัวผมให้ดูว่าเสียงในการขับจะเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับ เปิดลำโพงของผมลำโพงเลย ครับมาดูว่าเสียงของเจ้าตัวนี้จะเป็นไงบ้างนะครับผมเปิดสูงสุดแล้วผมนี่ครับ
When you feel slow, you can still go.
อันนี้ X6B นะ ครับ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
ถือว่าเสียงมีคุณภาพครับ ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางออกแบบไปอย่างเหมาะสมมากครับ มาดูว่าเจ้าตัวนี่ครับ M6 นะครับผมตัวนี้นะครับ
Still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, Go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making
ถือว่าเสียงทั้งคู่มีความสูสีกันผมในการใช้งานครับ ถือว่าคุณภาพก็ถือว่าดีพอสมควรทั้งคู่นะครับ แต่ผมพี่ให้ดูว่าเฮ้ยเรื่องกล้องที่ไปถ่ายมามันเป็นไงบ้างของทั้ง 2 ตัวนี้ที่พี่ไปสัมผัสมา รู้สึกว่าถ้ากล้องหน้าพี่มอบให้ตัว M6 ครับ M6 จะมีตัวกล้องหน้าที่มีคุณภาพมากกว่าผม แต่สีสัน skin tone มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมเรื่องสีสันของกล้องหน้าผมนี่ครับพี่ผมให้ดูเลยว่ากล้องหน้าก็ถือว่าตัว Honor ก็ทำได้ดีมากขนาด 5 ล้านแต่ทำพิกเซลบอกเลยว่า Honor ทำ skin tone บอกเลยว่าสุดยอดครับ กล้อง 13 ล้านก็ถือว่ามีความคมชัดมากนะผมตัวนี้ แต่ skin tone น่าคนชอบครับ ส่วนตัวทั้ง 2 ตัวนี้ทำ UI มาดีมากครับ นี่ ซึ่งพีไปสัมผัสมาในการถ่ายอาหารต่างๆครับผม หรือว่าถ่ายต่างๆครับ รู้สึกว่าเป็นมือที่มันใช้งานได้อย่างเพียงพอ และสีสัน skin tone ถือว่าใช้งานได้ดีมากครับ กล้องหลังถ้ามีความคมชัดสุดนะผมตัวนี้ 108 ล้านยังไงก็มันมีความคมชัดมากกว่า 50 ล้าน แต่คุณภาพในการลง Facebook IG พี่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แตกต่างกันมากมายผมในเรื่องการใช้งานนะครับนี่ครับ ผมจะให้ดูว่าเฮ้ยในการจับโฟกัสตัวที่มันเป็น 108 ล้านกับ 50 ล้านมันจะเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับถ่าย 108 ล้านผมตัวนี้นะครับ ครับถ่ายตัว 50 ล้านก่อนนะครับปึ๊บ นี่ครับถ่ายที่เดียวกันผมปึ๊บความคมชัดยังไงตัว นี่ครับตัว POCO M6 จะมีความคมชัดครับผมแต่การเก็บสีเนาะตัว เก็บสีได้ดีอ่ะก็คือตัว X6B ครับเก็บสีได้ดีมากครับผมแต่ถ้าคู่ก็รู้สึกว่า skin tone สับพีก็รู้สึกว่ามันเพียงพอในการใช้งานครับเรื่องกล้องบอกเลยว่าพี่อยู่ที่สับพีนะรู้สึกว่าใช้งานมาทั้งคู่ถือว่าเพียงพอครับ support 4G ทั้งคู่แบตถือว่าอึดเล่นเกมเนาะถ้า Helio G91 ครับผมมันจะมีความแรงมากกว่า 85 อยู่แล้วแหละสับพีนั้นรู้สึกว่าทั้งคู่ถือว่าในการเล่นเกมก็ถือว่าเพียงพอครับ ROV เนี่ยไม่ได้แตกต่างผมเล่นเกมถือว่าสูสีกันมากผม ROV ครับปรับ 60 เฟรมไหลเลื่อนครับ PUBG อันนี้ปรับแค่ประมาณ ต่ำๆก็พอนะ แต่นี่ปรับกลางๆก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้ แล้วก็เกม Free Fire Map ทั้งคู่ปรับสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วงครับ Genshin Impact ปรับเป็นค่า default ต่ำๆก็เพียงพอเนาะในการเล่นเกมครับ ถือว่า CPU ตัวนี้ใช้งานทั่วไปสับพีก็รู้สึกว่ามันเพียงพอ แล้วก็body ผมมีความสวยงามทั้งคู่เนาะสำหรับผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับมือถืองบ 3,500 จริงๆนะ เอาง่ายๆผมตัวนี้พีขอสรุปให้ฟังเลยว่า เมื่อที่ผมชอบครับ ใครชอบแบรนด์ Honor ชอบ ROM ที่มีความไหลลื่นมีความ smooth ก็ไป Honor ครับไม่ต้องคิดอะไรมาก body มีความทนทานมีการป้องกันที่ดีมากครับ ใครชอบความที่เป็นหน้าจอดีๆ CPU ดี ก็ไปตัว POCO M6 นะผม ทั้งคู่บอกเลยว่าเอกลักษณ์ในการใช้งานแตกต่างกันครับ แต่พีใช้งานทั้ง 2 ตัวนี้ถือว่ามีความกลมกล่อมดีครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปให้นะผมบางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นจะลงแนะนำว่าให้เช็คราคาล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ